Hisashiburi no Lip Gloss Hisashiburi no Lip Gloss เป็นเพลงหลักในอัลบั้มที่ 2 ของ CGM48 จากค่าย iAM โดยมีออม-ปุณยวีร์ จึงเจริญเป็นเซ็นเตอร์หลักพร้อมเมมเบอร์ประกอบด้วยแชมพู-กชพร ลีละทีป ฟอร์จูน-ปัณฑิตา คูณทวี อิซึรินะ-รินะ อิซึตะ จิงจิง-อรัญญา แก้วมาลัย ไข่หวาน-มานิตา จันฉาย คนิ้ง-วิทิตา สะศรีสม ลูกเกด-พิมพ์ลภัส สุวรรณน้อย มามิ้ง-มาณิฌา เอี่ยมดิลกวงศ์ พิม-พรวารินทร์ วงศ์ตระกูลกิจ ปิ๊งพินพนาแสงบุญ พันวัชรีด่านผาสุกุล สิตา สิตาธีรเดชสกุล เหมยระพีพันธ์แช่มเจริญ นานาเพนพิชยาบุญเสนอและนีน่าณัฐริกาบุญตั๋วโดยความหมายของเพลงพูดถึงลิปกลอสบนริมฝีปากของเธอคนหนึ่ง ฮิซาชิบุรี ประโยคทักทายภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ความทรงจำดีๆที่ห่างหายไปนานและยังคงรู้สึกดีขึ้นไปอีกเมื่อได้มาพบเจออีกครั้ง แม้ในวันนั้นจะทำได้แค่มองและในวันนี้ก็ยังไม่สามารถครอบครอง แต่ริมฝีปากของเธอก็ยังคงเปล่งประกายอยู่ในใจฉันตลอดไป แนวเพลง J-pop สดใสจังหวะสนุกสนานสไตล์ 48 โดย รินะ อิซึตะ ชิไฮนินหรือผู้จัดการวง CGM48 เผยว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆที่ได้เพลงนี้ เพราะว่าเป็นเพลงใหม่ของ AKB48 ด้วยค่ะ ซึ่งแฟนคลับทุกคนก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้เอาเพลงใหม่มาใช้เร็วขนาดนี้ เนื้อเพลงจะพูดถึงความรู้สึกของผู้ชายถึงผู้หญิงที่รักตอนสมัยเด็กค่ะลิปกลอสเป็นความทรงจำกับคนที่เคยรักพอโตขึ้นก็แยกกันไปชีวิตของตัวเองแต่ก็ยังคิดถึงคนนั้นเสมอชุด SENBATSU จะมีความเป็นซัมเมอร์ค่ะ สีขาว สีแดง สีน้ำเงินสีที่มีความหานเรือค่ะ และชุดที่ใส่ใน MV จะมีความเป็นเที่ยวทะเลและชุดปาร์ตี้ แบบสไตล์สาวๆค่ะ ส่วนท่าเต้นยากกว่าเพลงที่ผ่านมาใช้กำลังเยอะให้ออกมาสวยงาม ถึงแม้เพลงจะมีความน่ารักสดใส แต่ท่าเต้นจะมีท่าเต้นแบบทาลิปกลอสด้วยนะคะ ฝากเพลง Hisashiburi no Lip Gloss ของพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะ เพลงที่มีความน่ารักสดใสแบบซัมเมอร์ และได้เห็นพวกเรา CGM48 แบบโตขึ้นด้วยเวลาฟังเพลงอยากให้ทุกคนนึกถึงลิปกลอสของทุกคนคือ CGM48 ค่ะ